สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่อง กริณท์ อันล็อกเลขลิขิตนะคะ คลิปนี้จะมาพูดถึงความโลภความอิจฉาเป็นเหตุสังเกตได้นะคะ คนเราอ่ะถ้าจริงใจบริสุทธิ์ใจตั้งแต่ต้น แล้วก็ไม่เข้ามาคาดหวังกับเพื่อนจนเกินไป มันก็ไม่แตกคอกันง่ายๆหรอกจริงปะ ตัวอย่างนะคะ เพื่อนบางคนของลุงพลป้าแตน ความอยากได้ของเขาอยากได้อยากดีอยากมีอยากกิน อยากได้ของเขาจนตัวสั่น ค่ะ พออยากได้อยากดีอยากมีอยากกินอ่ะไม่มีใครว่านะคะเป็นเรื่องปกติของมนุษย์ปุถุชนคนธรรมดานะคะ แต่ก็ให้พอเหมาะพอควรให้พอดีนะคะพอดีพอเหมาะพอควรไม่ใช่ถือวิสาสะละโมบโลภมากฉกฉวยโดยไม่ขอ อนุญาตไม่บอกกล่าวอย่างเงี้ยนะคะแถมยังทำสกปรกเลอะเทอะหน้าบ้านลุงป้าอีกผู้คนหลั่งไหลมาเยี่ยมเยือนลุงป้าแต่ละวันละวันมากมายไม่เว้นนะคะไม่เว้นแต่ละวันเลยอ่ะ แล้วดันมาเทเศษอาหารเศษขนมจีนเศษมะละกอเลอะเทอะตรงหน้าบ้านของลุงกับป้านะคะมันก็ไม่ควรจริงป้า ลุงป้าเตือนแค่นั้นทำเป็นอันไม่พอใจนะพอเตือนก็ไม่พอใจน้อยใจนะคะใจก็มัวหมองแล้วก็ฟังเสียง ต่อไปจะให้ฟังเสียงลุงป้านะคะมัวหมองธรรมดาไม่ว่านะแล้วตั้งตัวเป็นปรปักษ์กับลุงอีกต่างหากนะคะ จากที่มั่นใจว่าลุงไม่ได้ทำอย่างงู้นอย่างนี้ตอนหลังมาก็อะไรก็ไม่รู้นะนี่แหละความโลภความอิจฉาที่อยากได้เหมือนเขาแล้วไม่ได้ดังที่ใจตัวเองอยากจะได้ก็เลยไม่พอใจเขาแล้วก็ตั้งตัวเป็นปรปักษ์ฟังลุงพูดนะคะเพื่อนๆค่ะค่ะ
ศษอาหารที่เหลือกินน่ะ เศษส้มตำเศษขนมจีนที่เพื่อนตำอ่ะ แล้วเพื่อนอ่ะทำความสะอาดแล้วล้างเทลงตรงหน้าบ้านเราน่ะ ตรงต้นจันผาหน้าบ้านเราอ่ะ เราต่อก๊อกน้ำมาตรงนั้นหนึ่งก๊อก พอก๊อกน้ำตรงนั้นเมื่อก่อนหน้าบ้านเราเราจะทำเป็นเพิงขายไก่ย่างนายพล แล้วเพื่อนก็ไปตำส้มตำอยู่ตรงนั้นแต่เพื่อนล้างแล้วเพื่อนก็เทเศษอาหารทิ้งลงตรงนั้น มี FC มา100-200 คน เศษอาหารที่มันเน่าเปื่อยแล้วมันเหม็นส่งกลิ่นเหม็น กลิ่นที่ไม่ชวนที่จะดมน่ะ เราบอกเพื่อนว่าทำไมไม่เอาไปล้างทางอื่นไปเทที่อื่นทำไมต้องล้างเทลงตรงนี้ ความมักง่ายไงเพื่อน เพื่อนอะมักง่าย นะ พอได้ค่าส้มตำเพื่อนเอาเข้ากระเป๋าแต่เศษอาหารเพื่อนเททิ้งหน้าบ้าน เราก็บอกให้เพื่อนทำความสะอาดเอาไปเทที่อื่น นะเพื่อความสะอาดสะอ้าน เดี๋ยวเพื่อนก็มาน้อยใจอีก ไปเอาน้ำที่ไหนมา ทำไมเราต้องตัดท่อถิ่มตรงนั้น ท่อน้ำตรงนั้นที่เราตัดออกเพราะเพื่อนไม่รักษาความสะอาดไง ถ้าเพื่อนจะล้างเพื่อนก็ไปหลังบ้านนู่นก๊อกน้ำมาอยู่หลังบ้านนู่น ถ้าล้างตรงนู้นไม่เกี่ยวถ้าล้างตรงหลังบ้าน กลิ่นมันก็คงไม่โชยมาหน้าบ้าน แต่เพื่อนเลือกที่จะเทตรงหน้าบ้าน นะ เราก็ต้องดัดนิสัยเพื่อน ในเมื่อเราบอกเพื่อนไม่ฟัง นะ เราแนะนำเรื่องความสะอาดแต่เพื่อนไม่เอา เพื่อนกลับมาหาว่าเราเนี่ย ตินู่นตินี่ มันอยู่ที่การกระทำของ ตัวเพื่อนเองนั่นแหละ เราเป็นคนเสียงดังพูดก็น่ากลัว นะเวลาเราโมโหเราก็พูดเสียงดัง สุดท้ายเพื่อนน้อยใจเพื่อนน้อยใจเรื่องอะไร เรายังไม่รู้เลยเพื่อนน้อยใจเรื่องอะไรสุดท้ายเรารู้อ๋ออันนั้นเพื่อนก็อยากได้อันนี้เพื่อนก็อยากได้ ของกินที่ FC ส่งมาให้เพื่อนอยากได้อะไรเพื่อนก็หยิบเอาหยิบเอา เอาไปแบ่งยายด้วย นะเราก็ไม่ได้หวงของกินหรอก
ขนไปให้ด้วยซ้ำ
ของกินเราขนไปให้เราแบ่งให้หมด เพื่อนบอกของเต็มบ้านเลยเราล็อกบ้าน ที่เราล็อกบ้านเพราะอะไรเพราะเพื่อนหยิบอะไรเพื่อนไม่เคยขอเพื่อนก่อน ถือวิสาสะอยากได้อะไรก็หยิบเอาอยากได้อะไรก็หยิบเอาอันนู้นกูก็จะเอาอันนี้กูก็จะเอาอันนั้นกูก็จะเอา
นั่นไง
สุดท้าย คนที่เขาส่งมาให้ FC ผู้ใหญ่ใจดีที่เขาส่งมาให้เรานะ เขายังไม่เห็นเรากินนี่เขาเห็นเลยเขาส่งปลาแห้งปลาหวานมาให้เรายังไม่ทำกับข้าวเมนูกับข้าวที่เขาอยากให้เราทาน เพื่อเป็นกำลังใจเพื่อให้เรามีกินมีอยู่มีกินนะ เรายังไม่ได้กินเลยยังไม่ได้กินให้เขาเห็นเลยเพื่อนมาแบ่งไปแล้วอย่างเงี้ย บางอย่างเราไม่เห็นด้วยซ้ำไปว่าเขาส่งอะไรมาให้เพื่อนเอากลับบ้านไปแล้ว นะ เพราะของส่วนใหญ่นะเราจะบอกเพื่อนนะไงเพื่อนก็คือเพื่อน
เรื่องของกินอ่ะ
ดีก็บอกว่าดีไม่ดีก็ต้องบอกว่าไม่ดี
ถูก
ของทุกอย่างช่วงนั้น
ของกินไปนู่นหมด
ของกินมันของอะไรก็แล้วแต่นะที่ FC ส่งมาให้เราให้ ลงที่บ้านเพื่อนทั้งหมดเพราะมีนักข่าวอยู่นั้น นักข่าวอยู่ที่บ้านเพื่อนประมาณ 4-5 ทีมนะ
โพส
ของกินทุกอย่างเอาไปลงบ้านเพื่อนเกือบจะหมดเลยทุกอย่างเลย
เขาให้นักข่าวกิน
นะ ตุ้มมงตุ้มหูอะไรที่คุณแอนแอนบอกนั่นแหละ เพื่อนจิกเอาหมดบอกง่ายแล้วเพื่อนจิกเอาหมดเลย
นั่นไง
ของที่เขาส่งมาให้ป้าแตนนั่นป้าแตนแทบไม่เห็นเลยว่าอยู่ไหนบ้าง เพราะความโลภเพื่อนเอ้ย นี่แหละเขาเรียกความโลภ
ชัดเจน
ความโลภมันบังเกิดในใจเพื่อน
ผ้าในตู้จะแบ่ง
ทำให้เพื่อนก็อยากได้ เกือบจะเอาทุกอย่างเลยที่ ที่ป้าแตนควรจะได้แต่เพื่อนก็เอาไปก่อนทั้งหมด แต่ป้าแตนกับลุงก็ไม่ได้เคยคิดอิจฉาเพื่อนเลยนะเพื่อนอยากได้เพื่อนเอาไป
แต่ผ้านะ
แต่ถ้าจะเอาไปก็ควรจะบอกหน่อยว่า
แบ่ง
ใช่
ได้อะไรมาบ้าง
ต้องขอ
อย่างเงี้ยเราขอได้ไหม
เออ
อย่างเงี้ยเราขอได้ไหม
ขออนุญาต
ขอเราไม่เคยห้ามเลยว่าถ้าเพื่อนอยากได้เราก็ให้ เพราะของกินที่
ใช่
FC ส่งมาให้น่ะเพื่อนก็เห็นว่าของทุกอย่างมันลงที่บ้านเพื่อนซะส่วนใหญ่ แล้ว
นั่นแหละ คนเรานะโดยมารยาทนะ อยากได้ก็ต้องขออนุญาตไม่ใช่ถือวิสาสะนะคะความโลภความ มองว่าตัวเองนี่เทียบเท่ามันก็ไม่ได้นะเพราะว่าเหตุนี่มันเกิดที่ ลุงป้าโดนเขา ยัด ข้อหาถูกไหมคะ ทีนี้ แล้วคนสงสารลุงกับป้าคือตัวเอกคือความสงสารลุงพลป้าแตนนะคะไม่ได้เกี่ยวข้องกับ อะไรที่ว่าอยากได้ได้ก็ได้ไม่ได้ว่าอะไรแต่เอาพอดีพอควรเอาพอเหมาะพอควรเนาะต้องรู้จักให้เกียรติกันแล้วก็น้อยอกน้อยใจเสร็จแล้วก็ มีความรู้สึกขิวในใจแล้วก็ตั้งตัวเป็นปรปักษ์อย่างนี้ก็ไม่ถูกต้องนะคะในที่สุดก็รู้กันแล้วใช่ไหมคะเพื่อนๆจากที่เป็นพยานให้ลุงจากที่นู่นที่นี่ที่แท้ก็ที่ห่างหายไปที่แท้ก็ไม่ได้ดั่งใจตัวเองนั่นเองไม่ได้อย่างที่อยากได้คือหวังได้ไงหวังได้อยากได้อยากดีอยากมีอยากกินอยากอะไรเท่าเทียมเขาอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่ได้ดูว่าตัวเองอ่ะไม่สมไม่ใช่สถานะที่จะได้รับอะไรเหมือนกันนะคะเพราะว่าคนที่ตกเป็นผู้ต้องหานี่คือลุงพลป้าแตนนะคะต้องสำเนียกตัวเองไว้นิดนึงนะคะต้องเข้าใจความหมายนิดนึงค่ะคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะนี่แหละที่เขาเรียกว่าความโลภความอิจฉาเป็นเหตุสังเกตได้ค่ะขอบคุณมากนะคะฝากช่องพี่กริณท์ อันล็อกเลขลิขิตด้วยนะคะส่งกำลังใจลุงพลป้าแตนเสมอค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณมากค่ะ